ลำพูนถ้ามีตัวจบ
ดับกัน เออ
หน้าดีๆทั้งตัวนะ
อืม
เป็นเรื่อง
อืม
บีจีเหนื่อยแบบเนี้ย
เหมือนกันนะ
อืม
กลับมายากนะ
เออเล่น
เท่าที่ผมดูนะ
ครับ
เออเพราะจริงๆเกมเนี้ยก็ได้ดูอยู่รู้สึกว่าลำพูนยังดูมุ่งมั่นกว่านะ
เทกุออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า นักเตะมีอาการล้ากับโปรแกรมที่แบบติดอะไรแบบเนี้ย
อ่า
แต่มันก็มีคำถามย้อนกลับมาว่าก็สควอตใหญ่ขนาดเนี้ย
เออจริง
แล้ว ทำไมถึงให้นักเตะที่ชุดหลักๆลงแล้วมันล้าล่ะ
ถามพี่ธงมุมโค้ชเนี้ย
ครับ
พอเริ่มได้ชุดที่ดีสุดแล้วอะแล้วพอ
เออ
มันเหมือนไม่กล้าใช้ไม่กล้าเปลี่ยนป่ะ
ใช่
เพราะว่านี่วันพุธเนี่ยเราคุยกันวันจันทร์วันพุธเจอท่าเรือ
อ่า ใช่
จริงๆเกมกับลำพูนเนี่ยมันน่าจะ
น่าจะ rotation แล้วนะ
ผมคิดอย่างนั้นแต่ทำไมมันถึงเกิดสถานการณ์นี้กับความคิดของโค้ชอะไรเงี้ย
อืม บีจีปทุมกับลำพูนวอริเออร์กับ1-0ตรงนี้ถามพี่ธงก่อนว่าถ้าเป็นเทกุพอใจไหม1-0กับการชนะลำพูนวอริเออร์
3 แต้มพอใจ
อืม
1-0 มันก็จะพอใจไม่พอใจแต่ไม่น่าจะพอใจในสิ่งที่แสดงออกมาในสนาม
เออ
สำหรับพี่วันไม่น่าจะพอใจ
เห็นด้วยครับ เอื่อยแล้วก็เหนื่อย
เออเล่น
เท่าที่ผมดูนะ
ครับ
เออเพราะจริงๆเกมเนี้ยก็ได้ดูอยู่รู้สึกว่าลำพูนยังดูมุ่งมั่นกว่านะ
ลำพูนก็มาดีนะ
แต่ว่าด้วยคุณภาพของผู้เล่น
ครับ
มันคนละระดับกัน
ลำพูนถ้ามีตัวจบ
เออ
หน้าดีๆทั้งตัวนะ
เป็นเรื่องเหมือนกันนะ
บีจีเหนื่อยแบบเนี้ยกลับมายากนะ
เออ
มันมีรูปหลังจากที่ในเพจอ่ะมันมีรูปที่เทกุทำท่านี้ก็คือไหว้แฟนบอลหรืออะไรกับท่านี้
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ชัดเจนเลยภาษากาย บีบหน่อยบีบหน่อยกระชับหน่อยกระชับหน่อยโห
อ่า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 
ครับ
เล่นกว้างมากแล้วมันก็เลยเหนื่อย
อ่า เล่นกว้างเล่นย้วย
อ๋อ
นี่ท่านี้คือบีบหน่อยคอมแพคหน่อย
พอพี่ธงพูดแล้วนึกภาพออกเขาว่าเขาจะที่พี่ธงเคยทำคอมเมนต์ถ้าแฟนบอลได้ดูพี่ธงทำอ่ะเขาจะเล่นเป็นกลุ่มนะ
อืม ใช่
ใช่
แล้วเล่นแบบในพื้นที่ของเขาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นความไม่พอใจเทกุออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า นักเตะมีอาการล้ากับโปรแกรมที่แบบติดอะไรแบบเนี้ย
อ่า
แต่มันก็มีคำถามย้อนกลับมาว่าก็สควอตใหญ่ขนาดเนี้ย
เออจริง
แล้ว ทำไมถึงให้นักเตะที่ชุดหลักๆลงแล้วมันล้าล่ะ
อ่า
อะไรประมาณนี้
ครับครับครับใช่ใช่ใช่
อันนี้คำถามจากแฟนบอลนะอันนี้พี่ไม่ได้ถามหรอกแต่เพราะพี่เชื่อว่า
อืม อืมอืม
อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่า บีจีเนี่ยเขาเจอชุดที่ดีที่สุดแล้ว
อืม
เขาก็ต้องเอาชุดที่เล่นที่ดีที่สุด
อ่า
แล้ววันนั้นเจ๊บอกเขาต้องเอาชุดที่ดีที่สุดลงก่อนแล้วเดี๋ยวนั่นก็ค่อยๆหมุนลงไป
ก็หมุนกันไป
ผมคิดว่าเขาจะตอนแรกอ่ะมันมี2มิตินะลงไปปุ๊บแล้วไปเก็บแล้วก็ค่อยๆรีบเปลี่ยน
ใช่
เออ
แต่สุดท้ายมันไม่ใช่ไง
เก็บไม่ได้ไง
มันเก็บไม่ได้ไง
ก็นั่นไงพี่
อืม
มันเก็บไม่ได้
อันนี้ถามพี่ธงมุมโค้ชเงี้ย
ครับ
พอเริ่มได้ชุดที่ดีสุดแล้วอ่ะแล้วพอ
เออ
มันเหมือนไม่กล้าใช้ไม่กล้าเปลี่ยนป่ะ
ใช่
เพราะว่านี่วันพุธเนี่ยเราคุยกันวันจันทร์วันพุธเจอท่าเรือ
อ่า ใช่
จริงๆเกมกับลำพูนเนี่ยมันน่าจะ
น่าจะ rotation แล้วนะ
ผมคิดอย่างนั้นแต่ทำไมมันถึงเกิดสถานการณ์นี้กับความคิดของโค้ชอะไรเงี้ย
อืม
คือก่อนหน้านี้ก่อนที่เจอลำพูนเนี่ยผลงานไม่ดีแล้วกันผลการแข่งขันไม่ดี
อ่า ใช่ใช่
แพ้ชลบุรีเสมอบุรีรัมย์1แต้ม
อืม
เกมที่เจอลำพูนในบ้านเนี่ยคือเจอใครก็ตามอยู่ว่าตามลำพูนเลย
เออ
มันต้องเอา3แต้มก่อนเรียกความมั่นใจ
ใช่ครับ
มันแรงกดดันไงมัน pressure
อืม
คือถ้า2เกมนั้นได้3แต้ม3แต้มมาเกมที่เจอลำพูนเขาอาจจะ rotation เอาชุดอื่นลงไป
อ่า
แล้วก็เอาอีกชุดหนึ่งไปเตะกับท่าเรือซึ่งสถานการณ์มันพลิกไง
เออก็ไม่แน่ อืมอืมอืม
เขาต้องเอา3 แต้มชัวร์ๆกับลำพูนก่อนก็เอาชุดใหญ่ลงไปแบบเต็มๆพอชุดใหญ่ลงไป
อืม
อืม
ปุ๊บ ก็กะจะเปลี่ยนแหละตามที่หลายคนวิเคราะห์แต่มันเปลี่ยนไม่ได้
เออ ไม่ได้
อ่า
มันจบไม่ลงอ่ะเออ
มันจบไม่ลงมันจะโดนเอาก็เลยไม่กล้า
เออ
ใช่ใช่
เปลี่ยน มันก็เลยมีคำถามตามมาโอ้โห
อืม
ล้า squad ก็ใหญ่กว่าทีมอื่นตัวก็ดีทำไมไม่มีการปรับเปลี่ยน
อ่าอ่าอ่า
จริงๆแล้วมันปรับเปลี่ยนยาก
เออพูดถึงล้าพี่ธง
ครับ
มีข้อมูลจากทีมงานเขาเตรียมมาเขาบอกไปถามมาบอกว่ารังสิตน้ำท่วมวันพฤหัส วันที่ซ้อมหรืออะไรไม่รู้อะแล้วขับรถกลับบ้านนักเตะบางคนเนี่ยกว่าจะถึงบ้านกว่าจะถึงที่พัก5 ชั่วโมง
อันนี้ก็เป็นไปได้
ถึงบ้าน5 ชั่วโมงแล้วอยู่บนรถอ่ะขางองอขับรถยืดไปยืดมาอย่างเงี้ยมันทำให้วันที่แข่งขันเนี่ยอาจจะมีการล้าตรงนี้พี่ธงว่าส่งผลเยอะไหม
มันเป็นปัจจัยภายนอกที่มีผล
อืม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 
แน่นอนแน่นอนขนาดเราขับรถมาทำงานเนี่ย
อืม
มันยังมีตรงเวลาสายบ้างมันยังทำได้เลยดังนั้นมัน
อ่าอ่า อืม อย่าใช้คำว่าเราใช้คำว่าบางคน
บางคน
เออ
คือมันมีผลจริงๆบางทีมัน plan ไว้เวลากินข้าวเวลาพักผ่อนเวลา 5 ชั่วโมง
อืมมัน plan หรือเปล่าดีกว่าบางคนมันไม่ plan ไง
ไม่ใช่เอาเข้าเรื่องพอแล้ว
อ่าอ่า
พอแล้วอายสงสารน้องมัน
สงสารใคร
สงสารเจเราอำเจกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเดี๋ยวก่อนพูดเรื่องผมเหรอ
เห็นไหมเนี่ยสงสารคนอย่างมันเนี่ยเห็นไหมดู
ไม่ก็คือ
ลอยหน้าลอยตาไปเราตัดหวังเต้เลย
มีผลแน่นอนมีผลแน่นอนครับเพราะว่าในช่วง5ชั่วโมงที่อยู่ในรถเนี่ยทั้งอาหารทั้งการพักผ่อนมันมีผลแน่นอนครับมีผล
เออ เออจริง เออเออแล้วไหนจะแบบเจอรถเสียต้องลงไปช่วยเขาเข็นรถอีกนะ
ครับ
เออ
ครับ
ก็ต้องระวังด้วยบางทีในการทำงานบางทีเราไม่รู้ไงว่าใครยังไงเออ
ครับ
อันนี้
หัวเราะอะไร
พูดตัวเองก็ได้ พูดตัวเองเหรอ
<laughs> เป็นห่วงหลายคนน้ำท่วม
อ๋อโอเค
ครับ
เออนี่แปลว่าส่งผลนะอาทีนี้
อ่า
ผลครับ
จังหวะจบสกอร์พี่ธงเพราะว่าอิกซานฟานดี้เองก็มีโอกาสจะยิงประตูที่2ให้ทีมได้
โอ้ยลูกสองหน้ามาเยอะมาก
ใช่ป่ะ และที่สำคัญมีช็อตหนึ่งนะอันนี้ขอพี่ธงหน่อยเพราะนี้
ลูกไอ้เท่เหรอ
เอออันนี้เด็กเขาเรียกพี่ธงเขาชอบด้วยเจริญศักดิ์
เจริญศักดิ์ อ่า
เดียวเดียวเลยดิโอโก้ขอทางซ้ายพวกยิงชนเสาออกไปดิโอโก้นี่โวยขาดเลยลูกนั้นพี่ธงว่าไง
เป็นพี่พี่ก็ยิง
อ่าโอเค
เป็นพี่พี่ก็ยิง เป็นพี่พี่ก็ยิง
อืมอืมอืม
โอกาสที่จะลงสนามมันน้อยมากแล้วก็สร้างความมั่นใจและลูกนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าจะยิงไม่ได้
อ่าถูก
เออจังหวะ
มัน
ใช่ใช่
มันแต่งแล้วว่ามันเข้าแล้ว
จังหวะมันเงื้อมาแล้วอ่ะ
และไม่ใช่ว่าจังหวะส่งไปแล้วมันจะได้ลองดูภาพช้าใหม่มันก็ไม่ใช่คือ
อ่าใช่ใช่
มันต้องยิง
ต้องเอาอะ
อืม
ถ้าส่งแล้วดิโก้ยิงไม่เข้าโอ้โหใจแม่งกว้างอย่าง
อ่าอ่า
เ
ทะเล
อ่าอ่า
ทำไมไม่ยิง
ออ
เออ
สวยอีกทั้งขึ้นทั้งล่อง
แต่มันยิงไม่เข้า
<laughs> ประเด็นมันคือแค่นั้นเอง
ยิงเป็นพี่พี่ก็ยิง ครับ
อ่ะก็ถือว่าเป็นมุมมองที่พี่ธงมองว่าจริงๆเขาก็จะเอาให้ปิดเกมอ่ะเหมือนที่พี่เจว่าแหละ
ครับ ครับ
แล้วก็จะเปลี่ยน rotate ไปเพราะเดี๋ยวมีเกมใหญ่รออยู่แต่ว่ามันจบไม่ได้
ครับ ครับ
มันปิดเกมแบบ
อืม
2-0 ไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องตื้อไปอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อ่ะก็เทกูก็ทำสถิติชนะ6นัดรวดนะในการคุมเกมลีกในบ้านนะเฉพาะใน
ครับ
ครับ
บ้านนะแล้วก็เกมต่อไปกลางสัปดาห์เจอกับท่าเรือนะก็ 6 โมงเย็นรอติดตาม
น่าดูนะ
หน้ามันนะหน้ามันนะ
ใช่กำลังพีคคู่เลย
วันพุธนี้นะ
ตัว
อืม
เฮ้ยน่าไปดูเหมือนกันว่ะ
ผู้เล่นน่ะเจคิดว่า จะ rotation ไหม
เชื่อว่าไม่โลนะ
โลไม่ไหวนะ
เชื่อว่าไม่โล
ต้องเอาอ่ะ
แต่ถ้าไม่โลเนี่ยห้ามมาพูดว่าเด็กล้านะ
ไม่ได้พี่ธง
ก็ ทำไงได้พี่ก็
แต่เป็นพี่พี่ก็ไม่โล
ไม่ก็มันผิดแผนไปแล้วอ่ะ
พี่ก็ไม่โล
ใช่
มันพลาดในเกมกับลำพูนไปแล้วไง
คือตอนนี้ต้องลืมกับลำพูนไปแล้วว่าก็จบที่3คะแนนก็คือตาม
ก็ตาม
จ็อบ
ตามเป้า
เป้าอ่ะ
แล้วไงตามเป้าแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ปัญหากันใหม่
ตามจ็อบแล้ว
เออ